Ghost Hour สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ทาวน์โฮมร้าง3ชั้น ประวัติของที่นี่นะคะ มีนักศึกษาถูกลวงมาข่มขืนอยู่ที่ชั้น3เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังพาทุกคนเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบริเวณบ้านแล้วนะครับ บ้านใหญ่เอาเรื่องเลยนะ
ใหญ่พี่
แต่ว่าคือมันใหญ่คือความหมายของผมคือว่า มันสูงอ่ะมันหลายชั้นมันพื้นที่ในบ้านอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกผมว่าพื้นที่ในบ้านไม่ได้เยอะแยะมากมาย
ไอ้พื้นที่อาศัยไม่ใช่นี่แล้วพี่ แต่มันสูง
เพราะว่าประมาณนี้นะครับมันเป็นทาวน์โฮมนะมันเป็นทาวน์โฮมไม่เฉยนะ แต่แค่ว่ามันทำเป็นเหมือนอาคารพาณิชย์อะ3 ชั้น3 ชั้นครึ่งประมาณเนี้ย ชั้นล่างได้ไหม
ได้พี่ลองเข้าดู
มีอะไรไหม
เสียงอะไรเดิน
เสียงข้างบนวะ
เสียงอะไรเดินข้างบน
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีกว่า
บันไดก็ไม่มีคนด้วย
บันไดเล็กมากทุกคนดู บันไดโคตรเล็กเลย
มีซอยอยู่เนี่ย
อันนี้ก็เหมือนเป็นแบบว่า
ชั้นลอย
อันนี้คือชั้นลอยนะหรือว่าเป็นไอ้ครึ่งชั้นที่เขาเรียกเปล่า เป็นชั้นลอยของตัวบ้านเฉยๆครับนี่คือเหมือนแบบว่าครึ่งชั้นเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ตัดสัญญาณได้ไหม
ยังนิ่งอยู่นะ
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย ตรงนี้แหละ อันนี้น่าจะเป็นบริเวณชั้น2ของบ้านหลังนี้จริงๆแล้วเมื่อกี้ครึ่งชั้น ให้เราเข้าไปสำรวจห้องตรงนี้ก่อน เข้าไปได้ปะ
มีระเบียง
อันนี้ระเบียงโอ้โหต้นไทร นี่มีระเบียงขึ้นมีต้นไทรขึ้นระเบียง มองเห็นได้ กลัวมันโดน
ยังไม่กัด
คือชั้นนี้มันก็มี
สามห้อง
2 ห้องนอนอันนี้ห้องนอนเล็ก ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำแน่นอน
ห้องน้ำใหญ่
ชัดเจนนะมีห้องน้ำนี่ มีอ่างด้วย เดี๋ยวเผื่อให้ได้เข้าไปดูก่อนว่าได้สัญญาณอะไรไหม ถ้ามีสัญญาณเดี๋ยวจะให้นั่งในอ่าง เดี๋ยวอยู่ในอ่าง มีอะไรบ้าง จับสัญญาณอะไรไม่ได้ฮะ
นี่ไง ตรงนี้อยู่
มีไหมโอเคกระพริบอยู่กระพริบอยู่กระพริบอยู่
เนี่ย
ขึ้น2 ขีดกระพริบเบาๆ
หายไปแล้ว อยู่ตรงนี้อ่ะอยู่ข้างเกงกว่า หายไปแล้วพี่ ปิดก่อน reset ก่อน ไม่มี
เดี๋ยวเราเดินสำรวจกันไปรอบๆก่อนนะครับเดินสำรวจรอบๆก่อนนะเดี๋ยวเราไปห้องนู้นก่อนถ้าห้องนู้นถ้าเกิดเรายังไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราขึ้นชั้นต่อไปเลย ชั้นที่มีประวัติเลย บ้านนี้ครับ
อ้าว หมาเมาหาอะไรท่านะ
โอ้ห้องนี้ระวังตะปูนะ
ไม่เข้าเลย
ระวังตะปูนะระวังตะปูนะ โอ้มันก็เป็นห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนี่หว่า
แปลก พอบทจะขึ้นจะขึ้นที่หายเลย
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
บทจะนิ่งก็นิ่ง
เหมือนแบบว่า EMF ยังจับพลังงานอะไรไม่ได้เลยนะครับทุกคน เพราะงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น3ต่อ เอาแบบว่าที่ที่แบบ ที่ต้องสงสัยครับ
เช็ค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 
มีคนไหมครับไม่มีนะ
เช็ค
คือทีเนี้ยอันนี้เราขึ้นมาอยู่บริเวณชั้น3แล้ว คือในชั้น3คือบ้านหลังนี้ก็ มีทั้งหมด3ชั้นครึ่ง3ชั้นครึ่งจริงๆนะครับ ผมว่าขึ้นมาชั้น3ที่ลมแรง
เฮ้ย อะไรเหี้ยนะ
จริงแล้ววะ
เออ จะปิดไฟมันมืดสุดเลย เหมือนก็ยังทำไม่เสร็จเลยมั้งเนี่ยพี่
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเขาสร้างไม่เสร็จเลยเนี่ย
เหมือนว่ามันไม่เสร็จดีอะ
ไม่เสร็จดีเพราะว่าเนี่ยดู
แล้วก็หายไปนานก็เป็นรกร้างเฉยๆก็บ้านน่าจะยังไม่มีการเข้ามาอยู่นะครับ บ้านนั้นโดยรวมไม่มีการเข้ามาอยู่นะครับ
เพราะว่าเหมือน
แต่ทีเนี้ยห้องไหนดีกว่า
ใช่
ที่เขาบอกว่า นักศึกษาโดนฆ่าข่มขืน คนถูกเข้ามาเพราะว่านี้มันอยู่แบบสุดหมู่บ้านเลยไง
ถามเขาดีกว่า
ถามเลยว่าห้องไหนกันแน่เดี๋ยวเราถามตรงนี้ถ้าถามมีคำถามถ้าไม่ได้อะไรเดี๋ยวไปห้องอื่นเราจะหาบนชั้น3นี่แหละ
แปลกๆลมขึ้นมาชั้นสามลมแรง
ลมแรงเลย บริเวณ ตรงนี้มีดวงวิญญาณอยู่ไหมครับ
บอกแล้วต้องแยกกันตอบ
ค่อยๆตอบครับขอฟังชัดๆได้ไหมครับมีดวงวิญญาณอยู่บนนี้ไหมครับ บริเวณชั้น3นี้มีดวงวิญญาณอยู่ไหมครับ
เสียงผู้หญิงกรี๊ด
ชี้เสียงผู้หญิงกรี๊ด
เสียงผู้หญิงกรี๊ด
ตากล้องได้ยินป่ะ
ได้ยิน
เป็นเสียงกรี๊ดป่ะ
อืม
ไอ้สัส
เป็นเสียงผู้หญิงกรี๊ดนะครับทุกคนเมื่อกี้ชัดเลยเดี๋ยวเอาใหม่หาใหม่
เชี่ย
เดี๋ยวผมขอนั่งหน่อย บริเวณชั้น3นี้มีดวงวิญญาณผู้หญิงอยู่ไหมครับ บริเวณชั้น3มีดวงวิญญาณผู้หญิงอยู่ไหมครับ
ในบ้านหลังนี้มีดวงวิญญาณผู้หญิงอยู่ไหมครับ
ในที่แห่งนี้มีดวงวิญญาณทั้งหมดกี่ดวงครับ มีค่ะ
มีค่ะมีค่ะ
เป็นผู้หญิงตอบได้ยินปะ แต่เขาได้ยินปะมีค่ะ อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนของตัวบ้านครับ
ชั้นบน
ชั้นบน
ก็นี่ก็สุดแล้วนี่
ชั้นบนห้องไหนครับ เสียงผู้ชายมาไงวะ
เออวะมาจากไหนเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชายมาไงวะ อยู่ชั้นบนห้องไหนครับ
เป็นเสียงผู้ชายแล้วเนี่ย
เออเป็นเสียงผู้ชายแล้ว คือมีดวงวิญญาณทั้งหมดกี่ดวงครับวันนี้
เฮ้ย
บนห้องนี้มีดวงวิญญาณทั้งหมดกี่ดวงครับ นอกจากพวกผม มีดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้ไหมครับ บริเวณตรงนี้มีดวงวิญญาณอยู่ไหมครับ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบแล้วมีนะครับทุกคนคือมันจะ
ได้ยินเสียงไหม ตัวนี้โอเค
เป็นเสียงเหมือนประตูหน้าต่างเลย
ใช่ตัวนี้
คือมีเสียงผู้หญิงกรี๊ดนะก็มีเสียงผู้หญิงตอบมีค่ะอันนี้คือได้ยินชัด
ใช่ แล้วอยู่ดีก็ผู้ชายโผล่มาใช่ไหม
แล้ว ก็มีผู้ชายตอบแล้วเราไม่รู้ว่าเขาตอบว่าอะไรบ้างนะแต่ว่าที่ชัดที่สุดเลยคือมีค่ะ
กับผู้หญิงกรี๊ดนะ
อยู่ชั้นบนกับผู้หญิงกรี๊ดนะครับ ถ้างั้นชั้นบนเนี่ยมันจะมีสองห้องหรือ3ห้องเนี่ยเดี๋ยวเรา
ลมแรงมาเลย เดี๋ยวลากเลย
ไปหาอีกห้องต่อไป
เดี๋ยวหาเลย
พื้นที่ตรงนี้มันไม่ใหญ่โตอะไรมากมายครับเรา อาจจะใช้เวลาไม่นานในการพิสูจน์ และเดี๋ยว
นู่น
เราอ่ะเอาบนนี้แหละในห้องในชั้นที่มีประวัติเนี่ย ทำภารกิจข้างบนนี้กัน ก็ไม่แน่เดี๋ยวผมอยู่เอง เดี๋ยวผมอยู่แล้วผมคุยเอง อยู่คนเดียว แต่ไม่รู้เขาอยากจะสื่อสารกับผมหรือเปล่า เอางี้ดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย เฮียประตูปิด
แต่ถ้ามันเปิดอะ
ผมก็วิ่งดิ
ไอ้สัส
รออะไรอะพี่
จะวิ่งเหรอไอ้เหี้ย
เฮียประตูปิดเอง ของแท้ โอ้ยอย่างนี้โอเธอหวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบเดี๋ยวให้บิ๊กอยู่เดี๋ยวให้บิ๊กอยู่คนเดียว
อย่างนี้หวานเจี๊ยบเลยเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าผมคิดอะไรแล้วเดี๋ยวเราเช็ค สำรวจอีกหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวเรามาโอน้อยออกดีกว่าผมเล็กบิ๊กเนี่ยใครจะอยู่
ผมอยู่
นะตอนแรกไอ้สัตว์บอกกับผมเองพอนี้เจอประตูปุ๊บโอน้อยออกแล้ว
ไอ้เหี้ยประตูปิดเองไอ้เหี้ยกูต้องหา choice แล้วไอ้สัส
โอน้อยออกไอ้เหี้ย
ประตูปิดเองผมต้องหา choice แล้วทุกคนคือแบบตกใจเลย
มึงต้องโซโล่เดี่ยวแล้ว
ประตูปิดเอง
ให้บิ๊กใช้ในงานพี่ให้บิ๊กเกิดงาน
มึงต้องตัวบอสแล้ว
ไม่คือเล่นเป็นเกมดีกว่า
ไม่แล้วไอ้สัตว์ไม่แล้วไม่แล้วไอ้สัตว์
โอน้อยออกดีกว่า
มันเป็นอะไรมันพวกขวดน้ำอ่ะ โอ้ขวดโคตรเก่าเลย
โอ้ นี่มีรอยผ้าปูด้วย
ผมว่าน่าจะมีคนจรมานอน หรือจะเป็นห้องนี้ที่เขาให้ปูแล้วก็เล่าตรงนี้
เฮ้ย
หรือเนี่ยหรือเอา
ที่เขาโดนมันละข่มขืนนะ
ใช่ เนี่ยเขามีขวดน้ำแล้วขวดน้ำเก่ามากแล้วรุ่นนี้ไม่มีขายนะ
รุ่นนี้ขวด3 บาท
ไม่มีขายนะขวดน้ำตาลเนี่ยไอ้ขวดเนี้ยเนี่ย
ขวดขุ่นเขาเรียกว่าขวดขุ่นใช่ไหม
ขวดไม่มีแล้ว
ขวดขุ่นถ้าไปสั่งตามร้านน้ำแข็งจะบอกว่าขวดใสหรือขวดขุ่น
เนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยถ้าขวดเนี้ยไม่มีแล้ว
อันนี้ขวดขุ่น งั้นเดี๋ยวเราไปเช็คในห้องนั้นให้ชัวร์ๆก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำภารกิจกัน
ให้บิ๊กนั่งห้องนี้
เดี๋ยวเราทำภารกิจกันคือเอาง่ายคือโอนออกเลยใครโดนใครก็นั่งแค่นั้นแหละโดนผมผมก็นั่ง
มึงไม่ตัวบอสแต่แรกเหรอ
สบายสบาย ฮะ
มึงไม่ตัวบอสแต่แรก
มันไม่ได้เหี้ยประตูปิดเองแล้วอ่ะ
แล้วสายไฟเขาล็อกไว้ทำไม
เออมั้งเขารอเดินไฟอยู่ไม่รู้ ไปเดี๋ยวเข้าไปห้องนู้นเลย ห้องน้ำเดี๋ยวเราเช็คตรงนี้ให้เสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอา spirit box ถามในห้องนี้ อีกทีนึงว่า เราจะได้อะไรจากห้องนี้ไหม ถามอีกทีนึงนะ พอถามเสร็จปุ๊บอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำภารกิจกัน สัก5 นาที10 นาทีพอ ลองบาดมือนะ ไม่ได้ถามเลย
ไม่ต้องรีบตอบครับไม่ต้องรีบตอบเดี๋ยวนิกนั่งเดี๋ยวนิกมานั่งเดี๋ยวมีอะไรคุยกับนิกเลย
ผมฟังไม่ถนัดนะผมเลยไม่กล้าพูดออกไปแต่ว่าไม่รู้ว่าผมจะฟังถูกหรือเปล่าเมื่อกี้นะเพราะเขาเหมือนบอกว่าไปด้วยค่ะ บริเวณห้องนี้มีใครอยู่ไหมครับ นอกจากพวกผมมีใครอยู่ในนี้ไหมครับ
อืม อืมใช่ไหม แต่ก็ถูก กูก็ได้ยินเมื่อกี้
มีดวงวิญญาณอยู่ในห้องนี้ไหมครับ นอกจากพวกผมมีใครอยู่ในห้องนี้ไหมครับ
ไม่ต้องหนีครับมาคุยกันดีๆครับมาหาครับ
นอกจากพวกผมมีใครอยู่ในนี้ไหมครับ มีดวงวิญญาณสัมภเวสีอยู่ที่นี่ไหมครับหรือว่าดวงวิญญาณคนที่เสียชีวิตนะครับ
คุณอยากสื่อสารกับใครครับสามคนผมอ่ะเอ่ยชื่อมาเลยเดี๋ยวได้ไม่คนไม่ออก
ดวงวิญญาณอยากให้ใครนั่งอยู่คนเดียวครับลองระบุชื่อได้ไหม ขอชัดๆได้ไหมครับ
อย่าเป็นกูนะ
ได้ค่ะ อยากให้ใครนั่งอยู่กับคุณครับบอกมาเลย
ถามเขาดิ อยากให้ใครนั่งมาช่วยถืออะไร
กระดาษมาเลย
ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่อยากให้ใครนั่งบอกมาเลยครับ
เรานับเลขไหมแล้วให้เขาบอกตัวเลข
อยากให้ใครนั่งอยู่เป็นเพื่อนคุณบอกมาเลยครับ
ที่เขาไม่พูดเพราะเขาไม่รู้จักชื่อพวกเรา
อืม
ผมชื่อเอกครับ
ชื่อเล็กครับ
เล็กครับ บิ๊กครับตีครับ เอาใหม่
เอาใหม่
เอกครับ
เล็กครับ
เล็กครับบิ๊กครับตีครับ
บิ๊ก
อยากให้ใครนั่งอยู่เป็นเพื่อนคุณครับ อยากให้ใครนั่งทำภารกิจอยู่เป็นเพื่อนคุณครับสัก5 นาที ระบุชื่อมาเลยครับ
กูว่าเขาไม่อยากเลย
เขาไม่อยากให้อยู่
กูไม่อยากอยู่
งั้นเดี๋ยวผม เอ้ย พูดว่าอะไรวะ เอาใหม่ครับขอจะชัดหน่อยครับชื่ออะไรครับ ทุกคนได้ยินไหมเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้
มึงจะตาลอยไหม
ผมนึกอยู่นึกว่าเป็นผมแน่นอน
เล็กค่ะ
ยังไงกูว่าแล้วผมได้ยินไอ้เล็กผมยินว่าไอ้เล็ก
ได้ยินว่าเล็กค่ะ
ผมยินว่าไอ้เล็ก
ไม่ได้ยิน
ฮะ
กูไม่ได้ยินกูได้ยินอย่างอื่น
ได้ยินว่าอะไร
ผมได้ยินกับพี่ตีบอกว่า
กูไอ้บิ๊กได้ยินพร้อมกันเลย
ได้ยินว่า
เดี๋ยวค่อยไปคุยข้างนอก
ไม่พูดไปเลย
เสียงผู้หญิง
ข้างซ้ายกูเนี่ยแหละ
ข้างซ้ายในห้องเนี้ย
ที่กูหันไปสองรอบเนี่ย
ห้องนี้ใช่ไหม
ห้องเนี้ย
อ่ะงั้นให้เล็กนั่งห้องนู้นเลย
เสียงผู้หญิงแล้ว
เสียงผู้หญิงลงมาเลย
กูหันไปก่อนเลย
ใช่เหรอ
หันเสร็จไอ้เฮียบิ๊กบอกว่าพี่ได้ยินปะกูบอกอ่ะมึงได้ยินด้วยเหรอบอกเดี๋ยวค่อยคุยข้างนอก
เออ
<laughs>
นี่ขนลุกเลยพี่จริง
ก็กูได้ยินกูหันไปดู
งั้นเดี๋ยวตั้งกล้องให้เล็กอยู่นี่เลย
มาดิครับ
เมื่อกี้ก็เสียงผู้หญิงตอบมาดีนะว่าเล็กค่ะ
ต้องการเจอ กูใช่ไหมเดี๋ยวก่อน
เล็กค่ะ
เดี๋ยวมันเสียงอะไรมันอิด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 เนี่ย
เสียงผู้หญิง
เมื่อกี้เสียงผู้หญิงก็ตอบดีนะว่าเล็กค่ะนะ
ไม่ใช่มันอิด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 เดี๋ยวก่อน
ตอบมาดิ
เนี่ย
พระเบรก
ใครพระเบรกแตกวะ
เบรกหมด
ไอ้สัตว์เปลี่ยนพระเบรกด้วยนะ
ไม่เป็นไร
บอกเจจานหน่อย
หาเหลี่ยมตั้งกล้องก่อนเข้าไปเลยเขาบอกเล็กค่ะ
ก็มาดิ ห้อยขาลงมาเลย
เดี๋ยวเราจะให้เล็กนั่งอยู่คนเดียวสัก5 นาทีนะครับให้เขาสื่อสารกับ spirit box
ทำไมเขารักกูจังเลยเป็นผีเนี่ย
ผ่านแล้วว่า เขาบอกว่าเขาอยากให้เล็กนั่งอยู่กับเขานะ ผมฟังนะชัดเจน
ทำไมเขารักกูจังเลยวะ
พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ทำไมต้องเป็นกูด้วยมึงอยู่ในห้องนี้เหรอ
ดูมอนิเตอร์ ตัวอะไร
มีอะไรอยากสื่อสารกับผมครับ พูดมาได้เลยนะครับผมอยู่คนเดียวนะครับ คุณอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมครับ ไม่ต้องแย่งกันพูดครับพูดทีละคนก็ได้ครับ เลือกผมมาแล้วทำไมไม่คุยกับผมอะครับ เขาบอกเขาอยู่ข้างบน ลงมาหาผมก็ได้ครับไม่ต้องไปอยู่บนฝ้านะครับ ผมไม่มีพระ ฟังนะ งานเนี่ย ใครวะ นี่เสียงเนี่ย โอ้โหปิดประตู เข้ามานี่เลยครับไม่ต้องเสียงข้างนอกครับมาทำในห้องเลยครับ ผมไม่กลัวคุณหรอกคุณออกมาเลย อย่าเก่งอย่าอยู่ข้างนอกเข้ามาหาผมเนี่ยหน้ามาเข้านั่งคุยผมเลย ข้างบนอะไรอยู่ตรงไหนอะบอกแต่ข้างบนข้างบนเนี่ย ข้างบนมันมีอะไรอะครับ อะไรโดนตักของล่างอะไรวะอยู่ข้างบนเหรอ วิญญาณอยู่ได้แต่ข้างบนเหรอครับ เชื่ออะไรวะ มาสื่อสารกับผมหน่อยครับ กลิ่นเหม็น อ่ะโผล่หน้ามาให้ดูหน่อยเร็วนั่งมองนานแล้วเนี่ย ไม่ต้องแอบลงมาคุยกันได้ ไม่คุยอ่ะ คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย มาไกลมาไกลมาคุยกันหน่อย เร็วๆมาคุยกันหน่อยมาไกล ไม่เหงาหรือไงอยู่คนเดียวอ่ะ
เมื่อกี้เขาตอบว่าอะไรวะ
ตอบแต่ฟังไม่รู้เรื่องพี่แต่เขายืนอยู่ข้างบนอ่ะ เนี่ยตรงเชือกเนี่ย เขาบอกเขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนตลอดเขาบอกเขาอยู่ข้างบนอ่ะ
นะ ข้างบน
เนี่ย
ข้างบนข้างบนอีกขึ้นไม่ได้แล้ว
มันมีเชือกมัดอยู่มันเชือกผูกคอพี่
แต่ประวัติเขาโดนข่มขืนนี่
แต่มันเชือกไว้พี่แต่ไม่น่าใช่หรอกเป็นเชือกยาว แต่เนี่ยเขายืนอยู่ตรงเนี้ย มันยืนได้เหรอวะ
อ่ะนี่เราขึ้นมารับเล็กแล้วนะครับ
เขาบอก
ที่ผมขึ้นมารับเล็กแล้วนะไป เดี๋ยวเราลงไปปิดกันข้างล่างดูว่าเราจะได้อะไร
เนี่ยเขายืนตรงเสาเนี่ยพี่ลองมาส่องดูพี่
เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้อะไรจากตรงนี้มั่ง
เนี่ยเขายืนตรงเนี้ยเขาบอกเขายืนตรงเนี้ย
ไปแบงค์ล่างดีกว่า พี่มีเด็ดกว่านี้ เดี๋ยวเรามาถามตากล้อง ก่อนที่เล็กเขาจะทำภารกิจนะครับตากล้องกับปิ๊กได้ยินเสียงอะไร
เสียงผู้หญิงพี่
กูได้ยิน ตอนแรกกูถือกล้องให้มึงพวกมึงใช่ปะล่ะแล้วกูอยู่ตรงประตูอะไอ้ที่ประตูมันดังอะ กูได้ยินเสียงแบบเสียงผู้หญิงแบบ ฮือ ทีเดียว ตอนที่กูได้ยินนะ แล้วกูหันซ้าย กูหันไปคนเดียวเพราะกูเวลาเจอที่อะไรกูจะไม่ได้ทักอยู่แล้วกูหันไปมอง แล้วกูอยู่เฉย สักพักนึงกูหันไปหันขวาไปไอ้แค่บิ๊กจ้องหน้ากูอยู่แล้วถามว่าพี่ได้ยินเสียง เหมือนกันปะ กูบอกได้ยินเหมือนกันเหรอ บอกเออเดี๋ยวค่อยไปคุยข้างนอก แล้วทีนี้ มึงก็บอกว่าลองคุยเลยว่าเสียงอะไรแต่ไอ้เหี้ยบิ๊กเนี่ยก็ตอบตรงเหมือนกูตอนที่กูยังไม่ได้บอกมันเลยนะว่าเสียงเป็นยังไง
ใช่ที่จริงยังไม่ได้บอกเลย
ถามว่าอะไร พูดว่าอะไร ไม่ได้พูด
เสียงเดียวกันเลยเสียงที่กูบอกอะ
เสียงแบบ
เออ
ประมาณเนี้ย
แต่ตอนแรกกูยังไม่ได้บอกใครนะไอ้บิ๊กบอกกูก่อนบอกก่อนนะเมื่อกี้เนี้ยใช่ไหมแล้วกูบอกเสียงเดียวกันเลยเพราะว่ากูได้ยิน
ถ้า เอาจริงนะต้องให้คนได้ยินเข้าไปนั่ง ผมไม่ได้ยินเขาไม่คุยกับผม
เอางี้ เดี๋ยวเราถามเล็กว่า
ผมไม่ได้ยิน
ที่เล็กนั่งอยู่คนเดียวสัมผัสอะไรได้ไหม
ผมสัมผัสแค่รูบนพี่เขาบอกเขาอยู่ข้างบนข้างบนเขาบอกมองข้างบน
แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้อย่างครับ ตอนที่ผมให้เล็กนั่งอยู่คนเดียวตอนแรกครับผมดูมอนิเตอร์อยู่ แล้ว ผมได้ยินเสียงว่า ข้างๆหูผม แบบเป็นเสียงผู้หญิงร้องอ่ะ ผมก็เลยเลิกดูครับแล้วผมก็เดินลงมา
ก็ทิ้งกันหมดเลยก็อยู่ดีไม่
เอาตรงๆเลยแล้วผมก็ลงมาคุยกันข้างล่าง
ไอ้สัตว์มึงรู้ป่าวว่าของแท้อะ
ว่าเสียงเดียวกันหรือเปล่า
โอ้ ไม่ใช่แล้วตอนแรกพูดอะไรเมื่อกี้เดี๋ยวผมนั่งเองเดี๋ยวผมนั่งเองโอ้โห
แล้วผมก็เลยลงมาข้างล่างมาคุยกันว่าเฮ้ยมึง
เฮ้ยพี่ ลืมเลยว่า
อะไร
EMF
อยู่ไหน
ไอเอกขึ้นไป
อยู่บนห้อง
อะไรขึ้นมาวะ
เอกมึงขึ้นมึงอะมึงเอกมึงไป
โอ้โห
เล็กก็ไปเอา
ตัวบอสไอ้สัตว์
เล็กก็ไปเอาได้
โหยกลัวไอ้เหี้ย
แล้วคือแบบว่า
ตัวบอสเลย
อะไรรู้ป่ะคือผมมาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องข้างหูผม คือผมนั่งอยู่ตรงมอนิเตอร์ผมนั่งดูเล็กอยู่ว่า
แมงวันเปล่า
ฮะ
แมงวันเปล่า
ไม่ใช่แมงวัน
เสียงเดียวพวกผมเลย
โหเสียงแม่งร้องแบบ เฮ้ยวิ่งเลย
EMF ปิดเอง
ปิดเหรอ
ปิดเอง
แล้วไหนบอกไม่กลัวไอ้เล็ก
เปิดอยู่ ฮะ
ไหนบอกไม่กลัว
ไม่ใช่ EMF ปิดเอง
น้องเปิดไปที่แผ่นหมดเปล่าไม่หมด
ไหนมึงลองเอาขึ้นไปวางใหม่ดิแล้วเดี๋ยวเอกขึ้นไปดิดูดิปิดไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดรายการเลยปิดรายการเลยว่า
เออไม่กินแล้ว
ไอ้เหี้ยปิดเลย
ไอ้สัส แหมไอ้เหี้ยเก่งจริง
ของแท้ บอกแล้วที่นี่ของแท้
ไม่เอาไม่ขึ้นแล้ว
คือเล็กตอนที่นั่งอยู่เล็กไม่รู้สึกอะไรอยู่รู้สึกข้างบน
ไม่เพราะเขาบอกถามว่าเขาอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าชั้นบนก็ผมก็เลยมองทะลุรูไป แล้วก็ถามอีกเขาบอกชั้นบนชั้นบนชั้นบนคือก็มองเพราะว่ามันมีรอยทะลุเราจะเห็นเป็นโครงสร้างข้างบนอ่ะ แต่ถ้าในห้องอ่ะ ไม่ได้รู้สึกแบบว่าเขานั่งอยู่ข้างๆหรืออะไรไม่รู้สึก
แต่ผมอ่ะได้ยินเสียงจริง
นะเขาอยู่
คือตอนที่ผมนั่งดูมอนิเตอร์เล็กอยู่ประมาณ 2-3 นาทีแรกเองแล้วผมก็เลยเดินลงมา
ก็ว่าแล้วอยู่ดีก็
เลยเดินลงมาดีกว่าผมเลยไม่ดูแล้ว
เรียนแบบพวกกูเปล่า
เดี๋ยวค่อย ไปลุ้นเอาว่าเอาไง
ไม่แล้วเรา
แล้ว
ว่าจะได้ยินไหม
ที่เราถาม EMF ไอ้ที่ถาม Spirit Box ข้างล่างอ่ะที่มีเสียงผู้หญิงร้องอ่ะ
กรีดอ่ะ
ที่มีเสียงผู้หญิงกรี๊ดอะแต่ว่าเสียงที่ผมได้ยินเนี่ยไม่ใช่เสียงผู้หญิงกรี๊ดนะเป็นเสียงผู้หญิงร้อง
แต่กูอ่ะเป็นเสียงเดียวกัน
อืม
กับใน spirit box
ไอเสียงกรีดเหมือนกันใช่ไหม
แต่ไม่ได้กระแทก
แต่ไม่ได้กรีด
มันฮือ
ไม่ได้กระแทกเออแต่คือคนเดียวกันพูดง่ายๆอ่ะคนเดียวกัน
เนี่ยเราเงียบๆพี่เหมือนได้ยินเสียงเนี่ย
ใช่ใช่ เงียบดิ
จริงๆอันนี้ของจริง
กูว่ามึงอ่ะขึ้นไอ้สัตว์
ผมแม่งจิตแม่งแข็งอะดิพี่
กูว่า นะเว้ยว่าพวกเราลง
ลงเถอะให้เขาอยู่กันเถอะ
ไม่ดิโอ้โห
เอางี้เดี๋ยวลงไปปิดรายการข้างล่างดีกว่า
ไม่ใช่
ลงปิดรายการข้างล่างลงปิดรายการข้างล่าง
ไอ้เหี้ยใจคอไม่ดีแล้วแบบ
เอกมึงขึ้นแล้วเดี๋ยวเล็กอยู่นี้ไง
ไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวผมเดินหนีบ้างเดี๋ยวผมเดินหนีบ้าง
ไว้โอกาสหน้าไว้โอกาสหน้า
อย่าไปบอกว่าเดินหนีเราบอกว่าอยู่แล้วค่อยลง
เดี๋ยวพวกผมก็อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวลงปิดรายการข้างล่างลงปิดรายการข้างล่าง
โถ่แม่ง
ใครจะอยู่ไหวเฮียกูก็กลัวเหมือนกัน
โอ้โห
ไม่ใช่เดี๋ยวพวกกูอยู่หลังกล้อง
กูทำมันสดไปงั้นแหละ
เดี๋ยวพวกกูอยู่หลังกล้อง
ไม่เป็นไรเกรงใจพวกมึงเนี่ย
โถ่เหี้ยตัวบอสอะไรวะ โอ้ย
เกรงใจ คือแบบว่า
ทีนี้ก็รู้แล้วนะ ว่าแม่งเป็นไงนะ
คือว่า spirit box อะตอบน้อยนะตอบนิดหน่อยแต่ว่าไอ้ที่ได้ยินอะของแท้
ไม่ต้องพูด
หูสดเรียกหูสด
เอาประมาณนี้ทุกคนเอาเดี๋ยวก่อน
ก่อนที่อาจารย์ไปรอบหน้าทำภารกิจเหลือคุณ3
ที่เราจะ
คนนะครับเพราะผีไม่สื่อสารกับผมแล้ว
กูตากล้องไอ้เหี้ย
ผีไม่สื่อสารกับผมแล้ว
เอาประมาณนี้ก่อน
มองกล้องเดี๋ยวมองอะไร
เหวออยู่เนี่ย
ระแวง ระแวง
ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
เหี้ยอะไรก็โบเลย
Subscribe แล้วก็คอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะ ให้ช่องพวกเราตอบสนองหน่อย ให้เปิดการมองเห็นไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว EP หน้านะครับพวกเราจะไปเจอกับอะไรจะทำอะไร รอติดตามกันไว้เลยครับ แล้วประกันคือ เรื่องความเลียวนี่ไม่ต้องห่วงว่าผมเลียวๆอยู่แล้วเจอก็เจอเจอก็วิ่งไม่เจอก็ไม่เจอแค่นั้นเองนี่เอาตรงๆเลย
ตรงๆเมื่อกี้วิ่งทิ้งน้องคนเดียวอีกแล้ว
เอาตรงๆเลย เอาตรงๆเลย
โถ่กูว่าเขาอยากคุยกับเอกแต่ยี่เอกไม่กล้านั่ง
ฉลาดด้วยเรื่องไอ้เล็กก่อนเลยไอ้เล็ก
บอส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 
ไอ้เล็ก
มึงนั่งใช่ป่ะแล้วพวกกูอยู่หลังกล้องเอง
บอส
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดรายการแล้วเนี่ย
สำหรับวันนี้
ไหนๆก็รอไหนๆก็รอฝั่งนู้นไง
แล้ววันนี้ EP หน้าเราจะเจอกับอะไรพวกเราจะเจอต้นตีนหีหรือเปล่า พวกผมลากันไปก่อนนะครับโกลาวสวัสดีครับติดตามพวกผมด้วยครับเจอกัน
ลาก่อนครับสวัสดีครับ
EP หน้าครับผม ของจริง
ไปเถอะออกเถอะ